อิงไม่ทราบหรือว่าพ่อตัวเองเมื่อครั้งยังเรืองอำนาจเคยทำอะไรไว้บ้าง หรือทราบแต่เลือกจำเฉพาะส่วนดีๆ ส่วนไม่ดีตัดออกจากฐานความทรงจำหมดแล้ว ดังนั้นต้องทบทวนความจำกันหน่อย สิ่งที่พ่ออุ๊งอิ๊งทำไว้มีดังนี้ 1. สั่งให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเป็นจำนวนเงิน 4,000 ล้านบาท ให้รัฐบาลพม่าเพื่อปรับปรุงระบบคมนาคม บริษัทที่รัฐบาลพม่าว่าจ้างก็คือบริษัทชินคอร์ปเมื่อถึงเวลารัฐบาลพม่าต้องชำระเงินก็สั่งให้ Exim Bank โอนเงินให้บริษัทชินคอร์ปโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านรัฐบาลพม่า กรณีนี้ศาลตัดสินจำคุก 3 ปี 2. แก้ไขเพิ่มเติมพรบพิกัดอัตราภาษีสัมปทานมิตกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ และประกาศลดอัตราภาษีสัมปทานมิตสำหรับกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ แล้วยังอนุญาตให้นำภาษีสัมปทานมิตที่เสียไปหักออกจากค่าสัมปทานที่ต้องจ่ายให้รัฐ ในกรณีของบริษัท Advanced Info Service ที่ต้องจ่ายให้องค์การโทรศัพท์เป็นผลทำให้องค์การโทรศัพท์มีรายได้ลดลง ปีละประมาณ 60,000 ล้าน กรณีนี้ศาลตัดสินจำคุก 5 ปี 3. แก้สัญญาสัมปทาน ITV ซึ่งชินคอร์ปเข้าไปถือหุ้นใหญ่ แก้สัญญาเพื่อลดค่าสัมปทานและยังอนุญาตให้มีรายการบันเทิงได้มากขึ้น จากเดิมที่ต้องมีรายการข่าวเป็นหลัก 4. ประกาศให้วันที่ 31 ธันวาคม 2547 ซึ่งตรงกับวันพุธไม่เป็นวันหยุดราชการ และให้ไปหยุดวันศุกร์ที่ 2 มกราคมแทนที่จะให้วันศุกร์ที่ 2 เป็นวันหยุดเพิ่มอีกวัน ซึ่งวันที่ 31 ธันวาคม 2547 เป็นวันที่คุณหญิงพจมานชินวัตรทำธุรกรรมโอนที่ดินรัชดาที่ประมูลซื้อได้จากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ซึ่งราคาประเมินที่ดินซึ่งมีการปรับทุก 4 ปีกำลังจะปรับขึ้นในวันที่ 1 มกราคม 2547 พอดี ดังนั้นหากโอนหลังวันที่ 31 ธันวาคม คุณหญิงจะต้องเสียค่าธรรมเนียมโอนเพิ่มขึ้น ดังนั้นหากโอนภายในสิ้นปีจะทำให้ประหยัดเงินไปประมาณ 6 ล้านบาท 5. แก้ไขพรบโทรคมนาคมให้คนต่างชาติ ถือหุ้นในบริษัทโทรคมนาคมจากเดิมไม่เกิน 25% เป็นไม่เกิน 50% หลังจากแก้กฎหมายได้ 2 วัน ก็ขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปที่มีอยู่ 49.59% ให้กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์ 6. ขายหุ้นเป็นมูลค่าถึง 73,274 หมื่นล้านบาทสามารถหลบเลี่ยงภาษีได้ทั้งหมดไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่สตางค์แดงเดียว เนื่องจากไปเปิดบริษัท Ample List ไว้ที่ British Virgin Island และให้ Ample List เป็นผู้ถือหุ้นชินคอร์ปหากขายได้เทมาเซกจะต้องเสียภาษีเพราะเป็นนิติบุคคล จึงขายให้กับลูกชายเสียก่อนในราคาทุน แล้วจึงให้ลูกชายขายให้เทมาเซกผ่านตลาดหลักทรัพย์เพราะบุคคลธรรมดาซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษี ภายหลังศาลฎีกาพิพากษาให้ยึดทรัพย์ทักษิณกว่า 4.6 หมื่นล้าน นอกจากประเด็นเรื่องการเลี่ยงภาษีแล้วยังเป็นที่น่ากังขาว่าการที่รัฐบาลทักษิณให้สิงคโปร์มาใช้สนามบินอุดรธานีตั้งแต่ปี 2547 โดยทำ MOU เป็นระยะเวลาถึง 15 ปี แลกกับเครื่องบิน F-16 A และ B ใช้แล้วจำนวน 7 ลำ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าให้สิงคโปร์ใช้ประโยชน์ทางการทหารที่สนามบินไทยบนน่านฟ้าไทยเป็นเรื่องสมควรหรือไม่ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่สำคัญจริงๆ ยังมีอีกหลายเรื่องและยังมีต่อมาจนถึงรัฐบาลคุณน้าของอุงอิงด้วยทำให้รัฐมนตรีบางคนต้องติดคุก ส่วนคุณน้าก็แอบหนีออกนอกประเทศทั้งที่ประกาศว่าจะไม่หนีไปไหน อุงอิงไม่ทราบหรือว่าคนกลุ่มที่เขาทำรัฐประหาร ไม่ว่าจะมีความหวังดีต่อประเทศจริงหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่พ่อเขาทำไว้เมื่อมีอำนาจทำให้เขามีข้ออ้างที่จะทำรัฐประหาร และเขามีบทเรียนเมื่อมีโอกาสเขียนกติกา เขาจึงเขียนกติกาเพื่อป้องกันไม่ให้พ่ออุงอิงกลับมามีอำนาจได้อีก และดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศจะยอมรับกติกาที่พวกเขาเขียนขึ้น เพราะรัฐธรรมนูญปี 2560 และคำถามแนบท้ายผ่านประชามติมาอย่างสบายๆ ยังดีที่เขาเขียนกติกานี้ไว้บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องไปปิดสวิตช์อีกเพียง1 ปีก็จะหมดสภาพไปเอง ถ้าอุงอิงต้องการชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์จริง กล้าประกาศหรือไม่ว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อให้พ่อกลับบ้าน และหากพ่อจะกลับบ้านก็ให้กลับมารับโทษเสียก่อน